รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท 22
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรัก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีพี่ภูมิด้วยนะคะ
นะครับ
แม้วันนี้ถือว่าชูรักชูรสของเราเนี่ยร้อนแรงมากๆเลยทั้งสองช่วงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงรักเลือกได้ที่เราจะไปเจอกับน้องๆวัยทีนพร้อมกับจดรักค่ะรวมไปถึงอีกหนึ่งช่วงก็คือติวรักเต็มร้อยนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นปัญหาร้อนแรงแล้วก็ดูหนักอกหนักใจมากๆค่ะ
หนักขนาดไหนก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมเชื่อครับว่ากูรูรักในรายการชูรักชูรสของเราเนี่ยสามารถที่จะเคลียร์ทุกปัญหาได้อย่างแน่นอน
เพราะว่าเราได้รับเกียรติจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาตอบให้ทุกๆปัญหาเลยค่ะ
เราสเปคเราเป็นไง
ไม่มีอะไรมากรักเราคนเดียวก็พอ
รักเราคนเดียวก็พอ
ถ้าเราโตมามีงานการทำดีๆหญิงก็มาหาเอง
โอ้ตอบดีมากเลย
เยี่ยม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 
ผมอายุ 22 ปีนะครับ ชอบเอากางเกงในของแม่และพี่สาวมาดม ในใจเคยคิดนะครับว่าอยากมีเพศสัมพันธ์กับแม่และพี่สาวเป็นอาการทางจิตหรือเปล่าครับ
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว